น้องกี่เสริงสางไว้ทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้เป็นแยกตลาดผักดอนแขวนเนาะยายเนาะ ถึงแล้วนี่ค่ะตรงนี้เลยค่ะ เอ้ยถึงแล้วดูแพนด้านะตองนั่งรออยู่ ไหนไหนไหน ตากับยายกำลัง ตัด โอ้น้าตองไม่แล้วอ่ะดีน่าถอยลูกมา น้าตอง ตอนนี้เราก็นั่งรถจาก จอมเทียนซอย 16 มาถึงเขตโคราชแล้วนะคะ 5 ชั่วโมงแล้วเนาะ 5 ชั่วโมง กว่าแล้วใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ
Too heavy.
สุขไพบูลย์แล้ว
Too heavy, Dina.
ดีน่าดูข้างทางสวยไหม ดีน่า this is where mommy used to go to school when I was little baby. ใกล้ถึงโรงเรียน บ้านดอนแขวนที่เคยไปเรียนตั้งแต่เด็กน้อยนะคะแม่ตามเคยไปเรียน อันนี้เป็นอะไรคะอบตเหรออบตสุขไพบูลย์ ตอนนั้นเคยมาติดต่ออะไรขอบ้านเลขที่ตรงนี้เนาะ นี่หนองน้ำ ว้าว นี่ค่ะ ใกล้ถึงบ้านเกิดแม่ตามนะคะเนี่ย
Talk where we are.
We nearly that school where I used to go to school here when I was start school until 8 9 years old. เรียนที่นี่จนถึงป.3 ค่ะทุกคนนี่โรงเรียนบ้านดอนแขวนประชานุกูล แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ใต้เนี่ย ใกล้ถึงบ้านแล้ว อาดีน่าดีน่า นี่แหละ วัด ผ่านวัดพอดี
ตลาด
นี่ น้องกี่เสริงสางไว้ทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้เป็นแยกตลาดผักดอนแขวนเนาะยายเนาะ แกะ นี่ตลาดผักอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันหลังพามาดู
Oh, very different way.
เนี่ยมาคนละทางตลาดมิตรภาพนะคะ จากนี้ 5 นาทีก็ถึงบ้านเรา อืม
หน้านี่กล้วยหอมดีน่าบานาน่านะ
Messy.
แบบนั้นน่ะกล้วยหอมยายหิ้วกล้วยหอมไปฝากนะคิดดู
เยอะแยะ
มันนี่นะมีของขายทุกอย่างค่ะในตลาด
นี่มันเย็นแล้วไงครับผักเช้าเต็ม
แถวบ้านนะ เอาเขาปิดกันกี่โมงเขาก็ยังขายกันอยู่นะพ่อค้าแม่ค้า
ขายเป็นค่ำมันเลย
ขายจนค่ำเลย
บางร้าน ก็ปิด
เนี่ยพี่มาเอามาขนของส่งไปขายแถวชนก็ได้นะแถวพัทยาเนี่ย
มีไปส่งเอามาส่ง
I don't know where we are.
ลูกสวนเอามาส่ง
ค่ะ
I don't know where we are.
มีแต่ตลาด ผักผลไม้
And then we go that way, remember?
เต็ม
นี่ถึงแยกสกัดนาคแล้ว
ปลาพี่ไก่นี่แหละเนี่ย
แยกเล็กๆเนี่ยพี่
แหละเล็กๆนี่แหละ
นี่แหละแยกข้อกวัวบ้านยายหวานนะ โอ้ยดีนะ
มาแล้ว
โอ้ยกี่ปีไม่ได้กลับบ้าน ตื่นเต้นพูดไม่ออกดีใจ นี่สวนข้าวโพดดีนะ นี่คอกวัวอยู่ตรงนี้
นี่ไอ้เพนด้าก็ยืนคอยนู่นตรงหมาสีขาวจอด แม่ปุ้ยเขาอยู่นี่แล้ว
นี่มีบ้านโอ้มีเพื่อนบ้านหลายคนแล้วตอนนั้นมาปลูกไว้โดดเดี่ยวอยู่เลยเนี่ยบ้านนาเทือง
เดี๋ยวตองก็ นั่งคออยู่หน้าบ้าน
นี่ our next door neighbor โอ
นั่งวางเสาอยู่ ดีน่านะตองนั่งคออยู่สองคนสลอนเลย
้ น้าต๋อง โอ้ยถึงแล้วนี่ค่ะดังนี้เลยค่ะ เอ้ยถึงแล้วดูแพนด้าน้าต๋องนั่งรออยู่ มาแล้วจ้าสวัสดีค่ะ โอ้ยคิดถึงจังเลย ไหนต๋องนะต๋อง ต๋องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนแล้ว ถ่ายคลิปเอาไว้ดู น้องสะใภ้นะคะ โอ้ยไม่ได้กลับบ้านมา3 ปีทุกคนดู ตรงนี้เป็นบ้านสวนนะแม่กับพ่ออยู่แล้วก็ข้างหลังข้างในนู้นเป็นสวนมะพร้าวนะคะ เดี๋ยววันหลังดำจะพาลงไปดูค่ะ นี่ เป็นบ้านสวนเนี่ยไม่ได้มาตอนนี้มีน้องสะใภ้อยู่แล้ว โอ้ยแฟนกลัวพ่อม้ากลัวยุง ไหนดู
ขาวมะจวบ
ไหนดู บ้านสวนของยายหวาน
ขาวมะจวบกล้วย
นะ ไหนไหนไหน ไหนให้น้าต๋องสวัสดีค่ะน้าต๋องเลย
Dinner. Hey?
ไหนคุณตาหน่อยไหนตา
What?
ไหนตาเลิงไหนตา โอ้ไปไหนคะ เดี๋ยวลงไปเอามะพร้าวที่สวนยายนะคะ <laughs> ลงไปเอามะพร้าวที่สวนยาย ดูข้างทางเขาก็ปลูกมันไงค่ะทุกคน เว้ยระวัง ปลูกมันปลูกข้าวโพดกันนะคะ ตรงนี้ก็ที่ไร่ของน้านะคะไร่ของน้าอ้อย ยายอ้อยเสียไปเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วอดเจอหลานเลยค่ะยายอ้อย ว้าวดู ดีนะ you like it ชอบใช่ไหม <laughs> เกาะแน่นๆรถจอดแล้วค่ะมา ลงถึงสวนมะพร้าวยายแล้ว เรามาขนมะพร้าวอ่อนขึ้นรถนะคะเอาไปส่งที่ตลาดนะคะทุกคน เราก็ขายทั้งปลีกทั้งส่งนะคะใครสนใจมะพร้าวน้ำหอมสวนยายหวานสวนน้องดีน่านะคะ มา นี่ ตากับยายก็ตัดไว้ให้แล้ว ตัดกองไว้ให้แล้วไหนดูสิ นู่น
ยกจับใบมะพร้าวออกเลย
อันนี้ยายตัดเรียงไว้ให้น้องมาเก็บนะคะ โอ้เดินยากเลยทุกคน ทางมันเป็นรอย เราตัดเอาลูกที่มันได้ที่นะคะ ใครสนใจน้ำมะพร้าว น้ำหอมสวนน้องดีน่านะคะก็ติดต่อมาได้นะคะ จำหน่ายขายทั้งปลีกและส่งนะคะ สวนอยู่ที่โคราชนะคะตลาดผักดอนแขวนนะคะระหว่าง ตรงกลางระหว่าง หนองกี่กับเสริงสางนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะติดต่อมาได้นะคะ ดีน่าลงลูกอ่ะมามีอุ้ม ลงไปดูยายอยู่เนอะ เดินดีๆนะคะ ตากับยายกำลัง ตัดยังไงจ๊ะนี่นะ ตัดมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็
ยกใส่ไปหมดเลยนายน่ะ
เขามาเป็นรุ่นๆของเขา อ๋อตัดด้วยแล้วก็นับไปด้วยเนี่ย
ไปด้วยนับไปด้วย
นับไปด้วย
ไม่จะบีบยาวไปช่วยยกยิบโร ตายโร
โอ้ยมันนั่นจะตายมันไม่สนดอกดีน่ามันชอบ
มาช่วยยายดึงนะ
ไม่ดึง เย้พอบอกว่าไปหายายลงไปนั่นขึ้นรถมาเลย งองแงอยู่ตั้งนาน
มาช่วยดูยาย
ช่วยดึงยายไป
ยายมาช่วยดูตา ตามาช่วยดูยาย อันนี้ไหม
ฮาปี้จ้ะ
ยายขึ้นไปดีนะ
สวนยาวมากเลยทุกคนนะ เอาดูวิธีสิวิธียายเก็บ
ยังหรอกยังไม่ได้หรอกตาตรงนี้
ตรงนี้ยังไม่ได้บ่โอ้ยายผู้เชี่ยวชาญยายดูว่าอันไหนได้ไม่ได้ เพราะต้องยกทั้งทลายเลยบ่
โอ้ นะ มาลานยาย
ได้ทลายหนึ่งอะ โอ้น้าตองมาอีกแล้วอ่ะดีน่าถอยลูกมา อ่ะน้าตอง ว้าว โอ้ เห็นแล้วอยากดื่มน้ำมะพร้าวเลย
แม่ให้ไปส่งคุณนายก่อน
เออ เดี๋ยวลุงมา
ที่เหลือแม่ขนเอง
โอเค <laughs> ดีน่าอยากช่วยอ่ะช่วยน้าตอง งานร้อนอ่ะ มือมันอ่ะ ยกล้อทำไมล่ะคะ
ยกล้อเลี้ยวหาทางไป
ร้านน่ารักไหมตา
เออ
ร้านน่ารักไหมจ๊ะ
น่ารักน่ารัก เหมือนแม่มันตอนเด็กอย่างนี้แหละ
โอ้
เออ แม่มัน
น่ารักแบบนี้เหรอไม่ใช่เขียวปีนี่
เออไม่เขียวกันนี่หรอก
ฮะ ฮะ
ใหญ่ขึ้นมาเขียว ตอนเด็กโอ้ย ริมฝีปากแดงดีเลย
โอ้ย
ว้ายเลย
โอ้ดีนะอาบน้ำไปเดี๋ยวมันมีอาบให้ค่ะไป
เดี๋ยวกำลังเล่นให้มันนี่ก่อน
จ้า ถ้าเล่นให้เหงื่อออกเลย
เดี๋ยวร้องไห้
โอ้
มันนี่ตาอุ้มหน่อยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
ไหนหาตาให้ตาอุ้มหน่อยสิ
เดี๋ยวตาอุ้มหน่อยลูกตาอุ้มหน่อยโอ้ย อะไร ดก
She did that to me.
จะไปเล่นทราย ไง
And then you look all the way and
ทราย
จะไปเล่น ทราย
she's off like a bullet.
อืม
เที่ยว
Cut all over.
เที่ยว
She don't know how to use the pedals.
เอาขาปั่นสิครับขาปั่นสิ
You get one on her first to go without
ไม่พูดไทยเลยพูด
Yeah, without
the pedals.
อังกฤษ
that thing, yeah. Should get that one for her,
That's how she learns first.
yeah.
You've gone the wrong way round, you've gone to stage two.
That is ninja. This is ninja.
Yeah, it's dangerous, you've cut all her feet.
อืม อืมเอาของเล่นของน้องนินจานะคะ
It's 6:30.
ว้า ว้าโน่
เล่นกระตาเล่นกระตา อืม
ชื่อ ดูเขาเลี้ยวรถดูก็ถอยเต็มเลย ขาของเขา
คุณตาดีใจไหมจ้าได้เจอหลาน
โอ้ดีใจดีใจ
ดีใจมากเลยหลานคนเดียว กว่าจะได้เจอกันเนาะ เออ
Gecko, dear. Gecko. What is it? Gecko. Gecko.
อะไรคะจิ้งจก Gecko จิ้งจก เห็นจิ้งจกไหม gecko
Gecko.
ไหนจิ้งจก bye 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 จิ้งจกเหรอฮะ ฮะ
Bye bye.
เนี่ยนี่อีกตัวหนึ่ง นี่จิ้งจก Gecko Gecko
ก็
ไปอีก
Oh.
โอ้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 
Big gloves off after leaving their flip-flops right outside door.
อื ม yeah
Just walks over them and falls over.
เดินหาจิ้งจก
Yeah.
เย
อืม
สู้
Careful what you're doing. Careful.